นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ว่าบ้านม่วงเขียว หมู่ที่ 4 ตำบลร้องวัวแดง ถนนมีความชำรุดเสียหาย อาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ที่สัญจร จึงได้ขอความช่วยเหลือผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติงบประมาณ เพื่อปรับปรุงถนนแบบ Overlay Asphalt Concrete ในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนยิ่งขึ้น ซึ่งตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงนะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อนุสรณ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และทางท่านสจณัฐกิจตาพ่วงตรงนะครับ หรือว่าบ้านเราห้องว่าสจปูนนะครับ สันกำแพงเขต2ที่ได้ช่วยดำเนินการในการก่อสร้างถนนแอสฟัลท์ติคอนกรีตเนื่องจากว่าบ้านม่วงเขียวหมู่4นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีถนนชำรุดทรุดโทรมไปจำนวนมากนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เข้ามาดำเนินการถนนสายตรงนี้นะครับเป็นห้องว่าถนนสายอ้อมดอยนะครับ ซึ่งมีความกว้าง 5 เมตร มีความยาวอยู่ 239 เมตรนะครับ ซึ่งจะได้ คาดว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนจะหมดสิ้นไปนะครับถ้าหากว่าถนนเส้นนี้มีการก่อสร้าง สำเร็จเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลร่องแดงและพี่น้องบ้านม่วงเขียวรวมทั้งพี่น้องประชาชน ในตำบลร่องแดงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางท่าน นายกพิชัยเลิศพงศ์อนุสรณ์และทางสจณัฐกิจตาพ่วงตรง หรือว่าสจปูนนะครับที่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในตำบลร่องวัวแดงโดยเฉพาะบ้านม่วงเขียวหมู่4นะครับขอบคุณครับ
โครงการนี้เป็นโครงการซ่อมแซมผิวถนนแบบ Overlay Asphalt Concrete ที่บ้านม่วงเขียวหมู่ 4 ตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นผิวจราจรที่มีความชำรุดเสียหาย โดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้สนับสนุนงบประมาณของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรงหรือสจ.ปูน ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดง ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณมาซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้ ต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ